สวัสดีครับ วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ เรียกร้องให้หยุดช่วยเหลือลงทุนและท่องเที่ยวเขมร รัฐบาลเกาหลีใต้กล่าวว่า พลเมืองวัยรุ่นถูกล่อลวงไปทำงานในเขมรโดยองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นปัญหาระดับชาติที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนและเด็ดขาด โดยวัยรุ่นที่ถูกล่อลวงจะได้รับข้อเสนอรายได้มหาศาล แต่เมื่อเข้าไปในเขมรแล้วกลับถูกบังคับให้ทำงานผิดกฎหมายเป็นมิจฉาชีพทางไซเบอร์ ถ้าไม่ยอมทำก็จะถูกกักขังทรมานบางรายถึงขั้นเสียชีวิต หรือไม่ก็ถูกจับเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่กับญาติเป็นเงินก้อนโต ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีอินฟลูเอนเซอร์เกาหลีใต้หลายคนต้องเอาชีวิตไปทิ้งในเขมร โดยที่รัฐบาลเขมรไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้จนทำให้เกิดกระแสแบนท่องเที่ยวเขมร จนมาถึงปัญหาการล่อลวงวัยรุ่นเกาหลีใต้ จึงเกิดข้อเรียกร้องให้หยุดช่วยเหลือลงทุนและท่องเที่ยวเขมร EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านแรกครับ เขมรกลายเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติระดับโลกไปแล้ว เตือนคนเกาหลีใต้อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับประเทศนี้ ต้องตระหนักว่าเขมรไม่ได้น่าสงสารอย่างที่คิด เพราะเขมรอยู่เบื้องหลังแก๊งอาชญากรรม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รัฐบาลต้องตัดทุกความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจกับเขมร จนกว่าเขมรจะจัดการปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ให้สิ้นซาก ถ้ายังให้ความช่วยเหลือเขมรก็เท่ากับให้การสนับสนุนอาชญากรทางอ้อม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ คนหนุ่มสาวของเราต้องไปเสียชีวิตในเขมรเพียงเพราะการหลอกลวงจะมีรายได้มหาศาล ถึงเวลาแล้วที่เกาหลีใต้ต้องหยุดความสัมพันธ์กับประเทศป่าเถื่อนนี้ ชีวิตคนหนุ่มสาวของเราต้องมีคุณค่ามากกว่าความสัมพันธ์กับเขมร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ หากเขมรควบคุมอาชญากรรมไม่ได้ รัฐบาลต้องไม่อนุญาตให้คนเกาหลีใต้เดินทางไปเขมร โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เสี่ยงจะถูกอาชญากรในเขมรลักพาตัว แนะนำให้ไปไทยน่าเที่ยวและปลอดภัยกว่าเขมรเยอะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า รายได้หลักของเขมรไม่ได้มาจากการท่องเที่ยวแต่มาจากอาชญากรรมไซเบอร์ ดังนั้นคนเกาหลีใต้ควรหยุดไปเที่ยวเขมร ให้ไปเที่ยวไทยดีกว่า เพราะเขมรไม่ปลอดภัยกฎหมายก็ถูกอาชญากรซื้อหมดแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้รัฐบาลประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดต่อการเดินทางไปเขมร เพื่อป้องกันไม่ให้คนรุ่นใหม่ถูกหลอกไปเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ เขมรคือแหล่งอาชญากรรมระดับโลกที่องค์การสหประชาชาติขึ้นบัญชีดำแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรไม่ได้เป็นประเทศที่เหมาะกับการลงทุนอีกต่อไปแล้ว วันนี้จับนักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เรียกค่าไถ่ต่อไปก็คงจะเป็นนักลงทุนเกาหลีใต้แน่นอน อนาคตเขมรจะกลายเป็นรัฐล้มเหลวเพราะไม่สามารถปราบปรามอาชญากรรมได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รัฐบาลต้องแคร์ความรู้สึกของญาตินักศึกษาเกาหลีใต้ ที่ถูกลักพาตัวในเขมรนำไปกักขังทรมานจนเสียชีวิต อย่ารักษาความสัมพันธ์จอมปลอมที่เขมรมีให้เกาหลีใต้เพราะมันไม่มีประโยชน์และคุณค่าใดๆความคิดเห็นท่านต่อไปครับ หยุดท่องเที่ยวหยุดลงทุนและหยุดช่วยเหลือเขมร เพราะมันเป็นการหล่อเลี้ยงระบบอาชญากรรมในเขมรให้กลับมาทำร้ายคนของเรา เกาหลีใต้ต้องไม่ส่งเสริมและสนับสนุนพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของเขมร จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เราควรหันไปสนับสนุนเพื่อนบ้านของเขมรที่ปลอดภัยกว่าอย่างเช่นไทยหรือเวียดนาม เขมรร่วมมือกับอาชญากรรมข้ามชาติทำร้ายคนของเราทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต เขมรไม่เคยสำนึกบุญคุณทั้งที่เราช่วยเหลือทุกอย่าง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ อินฟลูเอนเซอร์เกาหลีใต้หลายคนต้องเสียชีวิตในเขมรทั้งที่พวกเขาไปด้วยความปรารถนาดี ถึงเวลาแล้วที่คนเกาหลีใต้ต้องจำชื่อประเทศนี้ในฐานะพื้นที่อันตราย ฝากเตือนคนเกาหลีใต้อย่าได้ไปเหยียบประเทศนี้อีกต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ รัฐบาลเขมรเพิกเฉยต่อความรุนแรงที่อาชญากรข้ามชาติในเขมรทำร้ายพลเรือนเกาหลีใต้ มันสมควรหรือไม่ที่เราจะยังช่วยเหลือพวกเขาอีก ความเงียบของรัฐบาลเขมรคือการสมรู้ร่วมคิดกับอาชญากร ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้รัฐบาลระงับทุกโครงการความช่วยเหลือในเขมร จนกว่าเขมรจะมีมาตรการปราบปรามอาชญากรรมที่เป็นรูปธรรม เงินช่วยเหลือของเราต้องถูกใช้กับประเทศที่รักและเคารพในความเป็นพลเมืองเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ นักลงทุนเกาหลีใต้ควรหยุดลงทุนในเขมรเพื่อแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยที่พลเมืองเกาหลีใต้ถูกกระทำ ถ้ารัฐบาลเขมรแคร์ความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ คงไม่ปล่อยให้อาชญากรคุกคามชีวิตพลเรือนเกาหลีใต้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า นอกจากนักลงทุนเกาหลีใต้จะต้องหยุดลงทุนในเขมรแล้ว คนเกาหลีใต้ก็ต้องหยุดไปเที่ยวเขมรด้วยเช่นกัน เพราะมันไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะเอาชีวิตไปเสี่ยงในเขมรประเทศด้อยพัฒนาที่มีแต่อาชญากรรม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แม้รัฐบาลเขมรจะจับคนร้ายได้แต่ฉันก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นคนร้ายจริง เพราะที่ผ่านมาไม่เคยจับได้เลยสักครั้ง ดังนั้นรัฐบาลต้องตัดความสัมพันธ์กับเขมรเพื่อปกป้องไม่ให้พลเรือนเกาหลีใต้ต้องไปบาดเจ็บและเสียชีวิตอีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอให้สื่อเกาหลีใต้ทุกสำนักเสนอข่าวเตือนคนรุ่นใหม่ไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมในเขมรอีก และออกแคมเปญรณรงค์แบนเขมรทั้งการลงทุนความช่วยเหลือและการท่องเที่ยว เอาแบบตัดขาดความสัมพันธ์ 100% ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรใช้คำว่าประเทศกำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนาเพื่อเรียกร้องความสงสารและขอบริจาค อินฟลูเอนเซอร์เกาหลีใต้หลายคนก็เชื่อเดินทางไปทำกิจกรรมเพื่อคนเขมร แต่สุดท้ายก็จบชีวิตแบบมีเงื่อนงำหาคนร้ายไม่ได้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรเป็นประเทศด้อยพัฒนาส่วนเกาหลีใต้คือประเทศที่พัฒนาแล้ว ดังนั้นรายได้ที่เกาหลีใต้ก็ต้องเยอะกว่าที่เขมรหลายเท่า การโฆษณาว่ามีงานในเขมรรายได้มหาศาลมันจึงเป็นไปไม่ได้อย่าหลงเชื่อ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ขนาดคนเขมรยังหนีความอดอยากในประเทศแอบเข้ามาทำงานในเกาหลีใต้ มันจึงไม่มีเหตุผลใดๆที่คนเกาหลีใต้จะไปทำงานที่เขมร และตอนนี้ฉันก็เริ่มจะหมดความอดทนกับแรงงานเขมรในเกาหลีใต้แล้ว เพราะสร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับคนเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เขมรยังขอความช่วยเหลือจากเกาหลีใต้ทุกด้าน คงไม่มีปัญญาจ้างคนเกาหลีใต้ให้ได้ค่าแรงมากกว่าที่เกาหลีใต้แน่นอน อยากให้วัยรุ่นเกาหลีใต้คิดถึงความเป็นจริง อย่าได้หลงเชื่อโฆษณาหลอกลวงของอาชญากรรมในเขมร ความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับ ไม่ต้องตัดความสัมพันธ์กับเขมรก็ได้แค่หยุดให้ความช่วยเหลือไม่ลงทุนเพิ่มและไม่ไปเที่ยวเขมร ส่วนแรงงานเขมรในเกาหลีใต้หมดสัญญาก็ส่งกลับไม่รับเพิ่ม แต่ถ้าพลเมืองเกาหลีใต้ยังถูกหลอกไปเขมรเพิ่มขึ้นอีกก็ต้องตัดความสัมพันธ์แบบ 100% นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของชาวเกาหลีใต้ ไม่ได้เหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ทั้งประเทศครับ